สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้กลับมาพบกันกับหนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด อ่าแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เจอกันกับหนูเล็กในช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ชมกันนะคะสำหรับโซนนี้นะคะ เป็นโซนรถเก๋งนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากได้รถมือสองสภาพสวยๆไว้ใช้งาน สามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลย ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยโดยตรง หากเจอคันไหนเลขทะเบียนไหนถูกใจถูกโฉลก สามารถโทรมาหาหนูเล็กได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูเล็กมาเริ่มกันเลยที่คันแรกนะคะ เจ้าคันนี้เป็นตัว Toyota Camry นะคะบอกเลยตัว Camry เรามีหลายคันมากๆ จอดเรียงกันสวยๆ แบบนี้เลย Camry คันนี้นะคะ เลขทะเบียนนี้ สองแปดหกหก สีดำเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid นะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากนะคะ เป็นตัว Hybrid ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสามราคานะคะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้ สองจุดห้า Hybrid นะคะ สีดำสวยๆเลย หรือข้างๆกันนะคะ ใครถูกโฉลกเลขทะเบียนนี้นะคะ สองจุดห้า Hybrid เช่นกันนะคะคันนี้ สีดำแบบนี้ข้างในเนี่ยจะได้เป็นหลังคาสลูปจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรเลยทีเดียวนะด้านหน้าได้ไฟโปรเจคเตอร์สดใส ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ไฟเดทง daytime จัดมาให้แล้วเรียบร้อย รถชงแล้วพร้อมตั้งขายเลยค่ะ ใครสนใจเข้ามาดูรถสามารถติดต่อหนูเล็กได้เลย คันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดห้า ไฮบริดเช่นกัน เลขไมล์ เก้าหมื่น โล ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ๆขา ใครถูกโฉลกคันนี้ติดต่อมาได้ หรือนะคะถัดมาขอพามาดูสีขาวนิดหนึ่ง สีขาวก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัวชมนี้นะคะ ได้เป็นตัวน้ำมันล้วนไปค่ะ สวยมากนะพี่ๆเลขทะเบียนก็สวยนะเลขนี้นะคะ สีขาวมุกค่ะ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนห้า สองจุดศูนย์ จี ค่ะ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนเลทราคานะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะคะ เช่าซื้อคนเดียวจบเลย ไปกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะ รถเยอะมาก ถัดมาค่ะ คันนี้สีน้ำตาลนะคะ หรือเขาเรียกกันว่าสีน้ำตาลกาไฟนะคะสำหรับโฉมนี้ได้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี เช่นกัน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล ปี สองพันสิบแปด โฉม All New ค่ะ คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ชอบคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ ถัดมาเลยนะ ถัดมาเป็นตัวเจ้า Honda Accord ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สองจุดศูนย์ Hybrid สีขาว Gen สิบ สวยมากๆค่ะ เลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสน นิดๆโลเท่านั้นเอง ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวโฉมนี้โฉมนี้นะคะพี่ๆขาสีสวยสีดีนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ตาไฟยาวสวยใส ไฟตัดหมอกมีให้พร้อม ล้อแม็กได้เป็นสีทูโทนลายสวยๆแบบนี้เลย แปด แสนห้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดนะคะ พี่ๆขาคันนี้ผ่อน rate อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ รายได้ สามหมื่น เป็นเจ้าของ Accord รถหรูระดับผู้บริหารได้เลยนะคะ หรือถัดมาค่ะ save งบประมาณนิดหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม ปีใหม่กันไปเลย ปี สองพันยี่สิบสาม Toyota Altis หนึ่งจุดแปด นะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวอ่าสปอร์ตนะคะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตโฉม All New ไม่แพ้ Camry เลยพี่ๆค่ะจอดเทียบกันนี่คือ บอกเลยว่าสวยไม่แพ้กันเลย คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์นะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โล ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีขาวสวยอีกแล้วนะคะคันนี้ ตาไฟสวยอีกแล้วนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์มีมาให้ตัดหมอกไม่มีเดี๋ยวหนูเล็กแถมให้ถ้าติดต่อหนูเล็กมา ล้อแม็กสี่ two-tone นะคะดิสเบรกจัดมาให้ สี่ ล้อเลย ภายในจะได้คุมโทนสีดำค่ะ เบาะสีดำ จอ touch screen มีให้พร้อมเลย หนูเล็กขออนุญาตไม่เปิดข้างในเพราะรถเราเยอะจริงๆ ไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ ถัดมาค่ะคันนี้ เอาใจนะคะ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่ Toyota หรอ Honda เราก็มีนะคะสำหรับเจ้าโฉมนี้เป็นเจ้า Honda Civic เอฟ อี ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สี่หมื่น โลเท่านั้นค่ะ คันนี้ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน rate ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ รายได้ สองหมื่นสี่พัน จบได้เลยสีน้ำตาลอ่ะขออภัยสีเทาเข้มนะ สีเทาดำแบบนี้ ด้านหน้าได้โฉมเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยมากเงาวับเลย ล้อแม็กสี่ two-tone นะคะ สวยๆแบบนี้ไป เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากๆค่ะพี่ๆขาถ้าใครสนใจคันนี้ก็จัดได้เลย ถัดมานะคะ มาดูกันในส่วนของตัว Accord สีบรอนซ์เงินกันบ้างค่ะ คันนี้เป็นตัว Accord นะคะ สองจุดศูนย์ Tech สองจุดศูนย์ Tech คันนี้ได้หลังคาสลูปมาด้วยเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยก็ว่าได้ สีบรอนซ์เงินค่ะ รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ ได้เป็นรถประจำตำแหน่งของผู้บริหาร ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว สี่ จุดนะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องให้รอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศา สลูปจัดมาให้ภายในออปชั่นครบๆเลยสำหรับตัวโฉมนี้นะคะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะหกแสนแปด อ่ะขออภัย แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เลขสลับกัน โอ้โห เดี๋ยวหนูเล็กขาดทุนตายเลยนะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมากๆค่ะพี่ๆ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดมาก คันนี้ผ่อน หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น นะคะ รถหรูๆทุกคันเลยนะที่หนูเล็กแจ้งมา เดี๋ยวขออนุญาตสับมาที่คันนี้นิดหนึ่งสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ แตกต่างจากคันแรกที่หนูเล็กแจ้งไป เพราะคันนี้ได้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปสุดเลย Hybrid Premium ปีนะคะ คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล ราคา เก้าแสน สามหมื่นเก้าพัน พรีเมียมจะได้เป็นในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ ได้ด้านหน้าเซ็นเซอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กได้เป็นสีเงิน แล้วคันนี้มีหลังคาสลูปเหมือนคันแรก แต่ที่ไม่เหมือนคือออปชั่นข้างใน เขาจะให้เพิ่มมาในเรื่องของเบาะนั่งด้านหลังที่เป็นรถผู้บริหารนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของปุ่มฟังก์ชันในการเลือกกดของด้านหลัง มีระบบลมร้อนอาเป่าในส่วนของตัวเบาะให้ แล้วตัวเบาะได้เป็นสีเบจด้วย คันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ผ่อน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใครอยากได้ตัวท็อปสุด จัดคันนี้ได้เลยค่ะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัว Camry ถัดมาค่ะ Civic กันบ้าง Civic อีกคันหนึ่งเป็นตัวเจ้า เอฟ ซี สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะคะ ราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ราคานี้ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทค่ะพี่ๆ สีบรอนซ์เงินผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทนะคะ รายได้ของ หมื่นหกพัน เป็นเจ้าของ Civic คันนี้ได้เลยนะ สวยมากนะคะ สวยมากเลยแล้วเวลาที่ไฟมันต้องลงมากระทบเงานะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกร้าว ล้อแม็กจัดมาให้สี two-tone แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดมา แล้วตัวนี้มันเป็นตัว E ค่ะพี่ขา ตัวนี้เป็นตัว E นะคะกล้องถอยมีให้พร้อมเลย แต่หากอยากได้ตัวท็อปไป หากอยากได้ตัวท็อปกว่านี้ต้องเป็นคันนี้ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น โลเช่นกัน ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน สีเทาดำ คันนี้จะได้ในเรื่องของออปชัน ในส่วนของตัว Lane Watch ที่กระจกด้านซ้ายมือ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วย ถ้าอยากได้ตัวท็อปเพิ่มขึ้นจัดคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน รายได้ หมื่นแปดพัน นะคะ รายได้ หมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะ สำหรับคันนี้ ถัดมานะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Toyota Altis Hybrid นะคะ Hybrid ตัวนี้เป็น Hybrid High นะคะ Hybrid High ตัวท็อปอีกแล้วค่ะ คันนี้สวยมากสีดำนะคะ สีดำ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โล ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Hybrid High ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ บอกแล้วว่ามีแต่รถสวยๆนะคะ มีแต่รถน่าใช้ทั้งนั้น วันนี้หนูเล็กมาอัปเดตประมาณนี้สำหรับรถเก๋งนะคะ หากลูกค้านะเห็นคันไหนแล้วถูกตาต้องใจอยากได้คันไหนเป็นเจ้าของ สามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 หรือเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้ แจ้งดูคลิปหนูเล็กมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูเล็กดูแลให้ ชอบคันไหนแคปมา ถูกใจทะเบียนไหนแคปมา หนูเล็กมีของแถมให้มากมายสำหรับลูกค้าที่ติดต่อหนูเล็กมาหลังบ้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลย เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานิดนึง ขออภัยลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วย วันยังไงวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าหนูเล็กมีรถสวยๆมาแนะนำกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ